คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream ถ้าอยากรับชมสดก่อนใครลิงก์นี้เลยจ้า อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ ไปรับชมกันเลย
สู้ค่ะ
เป็นกับไอ้กล้องโคตรบ่อยอ่ะ
เฮ้ยยัง
มันไม่เป็นบ้างวะ
เกิดมาคู่กันก็นี้แหละ
ทำไมกูเป็นแต่คนดีวะแฟนวะ
รอบนี้ไข่เจียวเป็นรอบนี้ไข่เจียวเป็นหมดไข่เจียวเลย
เหี้ยแม่งแปลกๆเลยกูว่าไอ้กล้องมันแปลกๆอ่ะมันคิดว่าไง เฮ้ย ทุกคนคิดว่าไงวะ ว่าไอ้กล้องแปลกๆนะจริงๆมันแปลกๆอันเนี้ย มัน แปลกๆ โอ้ยังมีคน อ่ะอุ้ย โหส่องเลยเหรอ
หลุดปะ
คือไม่ใช่ฟังกูก่อน
ปิ๊งทำอะไร ปิ๊งทำอะไร
โดนฆ่าหนึ่งหลุดหนึ่ง
ปิ๊งทำอะไร
อ๋อเออไอเพชรหลุดนี่ว่ะ
หลุดหนึ่งใช่ไหม
หลุดเหรอเมื่อกี้เราเห็นปกติ
สีส้มมาหลุดสีส้มมาหลุด
หลุด
เพชรหลุด
ฟังก่อนนะ คือ
ยังไง
เมื่อกี้ กูอ่ะกูดูกูเข้ามาในห้องซีพจรใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูก็อยู่กับสีขาวใช่ไหมสีขาวหอยยะ
ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ที่ประจรอยู่หลายคนมาก
คิงด้วยอยู่กับคิงด้วย
ยิงยืนทะเลาะกับเครื่องรูดบัตรอยู่รูดใน
เออนั่นแหละใช่ใช่เราอยู่ในห้องนั้นแล้วก็อยู่กับหอยยะด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนแรกว่าที่ประจร เพชรตาย
ทีเนี้ย ก็เหลืออยู่สามสีไง คือเจ็ดมาทางจากทางซ้ายใช่ไหม
ไม่คือ เราเดินลงไปแล้วเจอสีม่วง เข้าห้องมา
โอเคมันก็เหลือ สีดำกับสีแดงปะ
สีแดงไม่เกี่ยว ศพอยู่ตรงไหน
ศพมันอยู่ข้างห้องเลย
ไม่สีดำไม่เกี่ยวไอ้สีแดงไม่เกี่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
จ้า
หนูว่าสีส้มเป็นวะ ทำไมทุกคน
สีส้มเป็นอะไรสีส้มไป
อะไรเนี่ย
อ้าว มันเขียนที่อะไรกู มันเขียนที่อะไรกู
ไม่ก็
คิงอยู่ห้องที่ตอนแล้วเห็นแดงตาย
สีดำอยู่ไหน น้องฟ้าน้องฟ้าไปอยู่ไหนมา
อยู่ห้องซื้อบนครับ
ห้องซื้อบน
เฮ้ย
ซื้อ
สีแดง เปิดไฟพูดที่สีแดง
เราอะเราอยู่ฝั่งซ้ายจริงๆนะเว้ยเชื่อเรา
ไข่เจียว
เชื่อเราเชื่อเราขอย้ายเราที่ฝั่งซ้าย
ใช่เปล่า
เชื่อเรา ต้องเชื่อเรา
ไข่เจียว
เราไม่ สีดำเพ้อเอาจริงคือ
เจียวน้ำสงสารนะ
เฮ้ย เจ๊หน่อยวะ
ถึงเวลา
โอ้โห
มันมากมึงฆ่ากูข้างบนห้องชื่นเลยไอ้ฟ้า เออไอ้เพชรเข้ามาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เออทำไมไวจังวะ
เก็บไปคลิป
เรายืนรอคนมาสแกนเอา
อะไรวะ
ว่าเดี๋ยวว่าเอ้าอะเดะเฮ้ย
อะไร
ไข่เจียวเป็นไข่เจียวเป็นไข่เจียวไข่เจียวเป็นเชื่อดิ อาการอย่างเงี้ยแค่ให้เจ๊ตาที่แล้ว
เชื่อ
ไข่เจียวเป็นเชื่อดิ
เชื่อเราสักเชื่อ
ร้อยเจนเลยไข่เจียวแน่นอนอะเลิกลักอย่างเงี้ยพูดไม่ถูกแล้วดิเห็นไหม
หวานแล้วน่ากลัวตั้ง
เถียงไม่ถูกแล้วเถียงไม่ถูกแล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่
รู้แล้วว่าไข่เจียวเป็นหมดแล้ว
เรา
ชัดเจนแล้ว
น้ำอยู่
โหวตสีส้ม
น้ำอยู่
โทษตัวเอง
ใช่
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยไข่เจียว
กูไม่อยากอยู่แล้ว
skip
กูไม่อยากอยู่แล้ว
skip ลิ้นเปี้ย
ยิงหมดเพชร
เอฟจะเป็นหรอ
กูว่าไอ้มิงเป็นละนะ
โอ้โห
ไอ้มิงโป๊ะกูว่าไอ้มิงโป๊ะรอบนี้มันต้องเป็นกับไอ้ฟ้าแน่เลย
กูเสียใจ
โอ้ย เมื่อเป็นรอบเดียวเนี่ยกูน่าจะทำบุญเยอะกันไป ไปเลยทุกคนตามมาเลยฉันจะไปสแกนตัว
มา ไอ้เจด ไอ้เจดมันสแกนอยู่ ไอ้เจดมันสแกนอยู่ เอาไอ้เจดสแกนละไอ้เจดสแกนเสร็จละ ไอ้มิงเฮ้ยมันไม่ให้กูสแกนเลยเหรอ
เอ้า เพชรฆ่าตัวตายเหรอ
เพชรทำแบบนี้ไม่ได้นะมันบาป
เพชรเป็นเชอรี่หรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เจอที่ห้องวิทยาศาสตร์
ตอยหนึ่งตอนแรกอยู่กับพวกเราไม่ใช่เหรอตอย
อืม
คือว่านะ เห็นสองคนเดินขึ้นมา
ใคร
จากห้องวิทยาศาสตร์ เห็นคิงกับสีดำเดินมาคู่กัน
เฮ้ย
ทำตัวลับๆล่อๆ ตอนแรกว่าจะล่อหรือเปล่านะ
ยังไง
เห็นเดินกันอยู่สองคนน่ะ ขึ้นมาจากห้องที่มีศพอ่ะ
สีดำไม่เห็นมาคิงมากเห็นว่าสีชมพูเดินไปข้างล่างใช่ไหม
คุณครูไหน
ถ้าสงสัยผมก็โหวตผม
ก็ที่ตอนแรกอะมันอยู่ด้วยกันในห้อง อะไรนะที่มันมีกล้องอะ กล้องจุลทรรศน์อะ
อ่าฮะ
ไอ้มีไว้กับกระตอยหนึ่ง
อืม
อยู่ด้วยกัน ไข่เจียวเธออยู่ไหน
เราอยู่ตรงกลางกลางแบบเลย
ตอนเนี้ยคือ
ใช่
สงสัยคิงกับสีดำสองคน
ไม่แต่คิงกับสีดำในห้องที่มันล้างตัว
เอ๊ะ ห้องอะไรวะล่ะ
ก็ห้องถัด
ต้องเช็คบนไง
ศพอ่ะ
ต้องเช็คบน
ผมโหวตสีดำก่อนแล้วกัน
อ้าวสีดำเป็นบ่อย
ใช่ใช่สีดำเป็นบ่อย
เอ้า โอ้โหล้นเหลือจริง
ฟ้าก็เป็นบ่อยเกิน
ๆ โอเครู้เรื่องเลย
เอาว่า
ตาย
เป็นคนดี
โอ้คนดีอีกแล้ว
ใคร
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เอาไป ดูที่หลุมดูดไหมเจะหลุมดูด หลุมดูดอุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกัน เราต้องอยู่ด้วยกัน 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 เออ น่ากลัวนะเราเนี่ยน่ากลัวนะเราเนี่ย มายิงเยอะๆอะ ดูความแม่นยำจิ้ว จิ้วจิ้วอะ ไม่นะ
โอ้ยทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ไหม
ยังสแกนอยู่เลยเมื่อกี้
งั้นไข่เจียวเป็นไข่เจียวเป็นเชื่อดิพูดออก
วิธี
อ่า
มาคำแรกเลยทำไมอย่างนั้นเนี่ยไข่เจียวแน่นอน
อ่ะนัวแล้ว
นะแป๊บนึงนะ
เจอศพ ตรงไหนอะเจอศพตรงไหน
เจอข้างห้องน้ำมันเลยอะเรากับพยะสีขาวเนี่ย สแกนกันแล้วแล้วตอนนั้นก็มีตอยแต่ตอยไม่ได้มีสแกนใช่ไหม
ใช่
ใช่เราอยู่ด้วยกันสามคนตอนแรกแล้วก็นั่นแหละแยกย้ายแล้วเราก็ลงมาห้องชีพจรแล้วก็เห็นว่าสีขาวตายแล้วหาศพแล้วก็เจอ
อยู่กับสีส้ม
ไม่
Yes.
ทำไมสีแดงดูวิ่งแบบลนๆนะ
รนรนอะไร
เออ
เธอโบยฉันแล้วเธอต้องเป็นแน่ๆเลย
ดู ไม่
น้ามึงโดนอีกแล้ว
เมื่อกี้ยืนดูชีพจรอยู่แล้วเห็นว่ามีคนตายแล้วนี้สีแดงก็วิ่งแบบวิ่งไปเลยอะ
มึงอะไร มึงอะไร
อ๋อ
ไม่ได้เป็น
จริงๆ สีแดงวิ่งแบบวิ่งเหมือนหนีอยู่อะ
มายิ้มทำไมอะ
นี่อะไรคิงเป็นหรือเปล่าเอาจริงๆเอาจริงเมื่อกี้คือส่วนนะ
ไม่จริงจริงจริงเดินยืนดูชีพจรอยู่นะเมื่อกี้
ผมกับคุณก้องสติ๊กกันตลอดเวลา
กูว่าคิงแหละ กูว่าคิงแหละอันเนี้ยกูว่าใช่
ไม่ต้องเถียงกันครับไข่เจียวเป็นครับไม่ต้องเถียงกันครับไข่เจียวเป็น
เฮ้ยไม่แต่ตอยยิ้มนะตอย
เอาเราไม่ได้เป็นนี้โอ๊ยทำไมอ่ะ
มันยิ้มอย่างนี้
แน่นอน
ทำไม
แน่นอน
ใครพูดกู
ทำไมต้องเป็นกู
ไม่เชื่อใจตอยนะเว้ย
แล้วจะเสียใจ ปูดปูดปูด ปูดไหมล่ะปูดเลยล่ะหัวน่ะปูดเลยล่ะ
โอ้ใครเป็นเนี่ยใครเป็น
โอ้เย
ไป
ต่อไป
เราต้องไป
วะ
บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไข่เจียวมันเป็น
ขนาดเป็นคนดีกูยังโดนใส่แล้วกูเป็นอีวะ
<laughs>